กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะคะ และเป็นประจำทุกวันศุกร์ค่ะพี่ออน
ค่ะ เราต้องมีแนะนำหนังนะเผื่อพรุ่งนี้หรือว่าวันอาทิตย์จะได้จูงใครไปดูหนังกันอย่างนี้
ค่ะ ถูกต้อง
นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มีเรื่องอะไรบ้างค่ะ
Talked her into selling her soul.
เป็นสัปดาห์ที่มีภาพยนตร์เข้าชนกันถึง หก เรื่องนะคะ เริ่มกันที่ Home บ้านนี้ผีจอง เรื่องราวของนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ หญิงที่ได้รับการว่าจ้างให้ขายบ้านให้กับคู่สามีภรรยาคู่หนึ่ง ซึ่งมีประวัติสุดหลอน พร้อมเรื่องราวการหายตัวไปอย่างลึกลับของลูกสาวสามีภรรยาคู่นี้ แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าเธอเนี่ยพบกับเด็กสาวคนหนึ่งซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นลูกสาวที่หายไปของเจ้าของบ้านโดยบังเอิญ
I think Hannah killed herself before whatever was happening to her had a chance to finish what it was doing.
How uneasy I feel.
ต่อกันที่ Into the Woods นะคะจาก Rob Marshall ค่ะ หยิบเอาเส้นเรื่องจากเทพนิยายกริมมาวางซ้อนกันเป็นหนังเพลง และปล่อยให้ตัวละครอย่างหนูน้อยหมวกแดงจากผู้ฆ่ายักษ์ราพันเซลซินเดอเรลล่าเพื่อย้ำเตือนเราว่าแฟนตาซีก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อเรื่องราวที่ตัวเองเล่าค่ะ
Good day, Mister Wolf.
And what might be in your
I was raised to be charming, not sincere.
You can find water, but you can't even find
Some Water Diviner เล่าถึงชาวนาออสเตรเลียที่ตัดสินใจออกเดินทางไปยังประเทศตุรกี เพื่อตามหาลูกชายทั้ง สาม คนของตนที่หายสาบสูญไประหว่างการรบ และระหว่างการเดินทางนั้นนะคะ เขาก็ได้พบกับหญิงสาวเจ้าของโรงแรมที่เขาพักอยู่ ผู้เป็นความหวังใหม่ของเขา และเซอร์ซิลฮิลตันพลทหารรายหนึ่งที่ได้รับหน้าที่ในการระบุตัวตนของเหล่าเพื่อนทหารหาญที่เสียชีวิตในการรบครั้งนี้ค่ะ
Safe. I'm sorry, but you can't stay.
So he's alive?
I don't know.
But you have hope.
และกีสค่ะหนังเบาสมองที่ลองให้เราเลือกนะคะ ระหว่างความอิสระและความมั่นคงในชีวิต ผ่านนางเอกของเรื่องที่ขอเวลา เจ็ด วัน ในการตัดสินใจตอบตกลงแต่งงานค่ะ แต่ระหว่างนั้นเธอได้เป็นเพื่อนกับเด็ก high school และมีความรู้สึกประหลาดเกิดขึ้นกับพ่อของเด็กคนนั้นจนบอกไม่ถูกค่ะ
Looking rougher and rougher these days. Who are you?
It's kind of hard to explain.
Hey, did you hear the one about the grown woman who started hanging out with a bunch of pubescent kids?
No, what?
No, I'd never heard of it.
You just gotta suck it up and go with your gut.
เรื่องที่ ห้า คือ Wolves ที่ใช้เคเดนหรือว่าลูคัสทิลเป็นตัวเดินเรื่อง เมื่อเขาพบพ่อและแม่นอนตายอยู่ข้างๆ จึงคิดว่าทั้งหมดนั้นเป็นฝีมือของเขาในร่างของหมาป่า จะมีโอกาสเดินทางไปที่ทิวเขาลูปิน อันเป็นที่รวมตัวของเหล่าหมาป่าในร่างคน และที่นั่นเองที่ทำให้เขารู้จักกับสาวเสิร์ฟที่ชื่อว่าแองเจลีนาและชาวไร่ในทิวเขานามว่าจอห์นผู้ทำให้เขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับอดีตอันลึกลับ และครอบครัวที่แท้จริงของเขา
และภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายวันนี้ค่ะกับ Black Hat นะคะ เมื่อทั่วโลกต้องเผชิญกับภาวะอาชญากรรมบนโลกออนไลน์ สถาบันการเงินและตลาดหุ้นที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ สี่แห่งถูกมือดีแฮกข้อมูล จนเม็ดเงินร่วงระนาว แฮกเกอร์อาชญากรระดับพระกาฬนิโคลัสแฮทเวย์อาชญาด้านรหัสค่ะได้รับการพักโทษ ให้มาช่วยเหลือรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาและจีน ในการตามล่าเครือข่ายอาชญากรปริศนาบนโลกไซเบอร์ข้ามประเทศนั่นเองนะคะ ตั้งแต่ชิคาโกยังลอสแอนเจลิสฮ่องกงและจาการ์ตาเลยทีเดียวค่ะ
Terrorist attack, any declaration?
The guy we're working will drop the big hammer and not think twice about it.
มีหลากหลายแนว
ถูกต้อง
เลือกกันได้
ใครชอบเรื่องไหนก็ไปติดตามกันดูนะคะ